สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูโอ๊ตนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้กันเรื่องของหินนะครับ ซึ่งประเด็นนะครับในการเรียนรู้นะครับก็คือการจำแนกหินตามกระบวนการที่เกิดขึ้นได้ 3 ประเภทนะครับ ก็คือกระบวนการเกิดหินอัคนี กระบวนการเกิดหินตะกอนและกระบวนการเกิดหินแปรนะครับ หินนะครับคือมวลของแข็งที่ประกอบขึ้นด้วยแร่ชนิดเดียว หรือแร่หลายชนิดนะครับ ซึ่งรวมกันอยู่นะครับตามธรรมชาติ ซึ่งนะครับหินอะไรเอ่ยนะครับ เกิดการเย็นตัวและตกผลึกของแมกมาและลาวานะครับ หินชนิดนั้นก็คือหินอัคนีนะครับ ซึ่งอัคนีนะครับสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทนะครับ ได้แก่หินอัคนีแทรกซ้อน และหินอัคนีพุสำหรับอัคนีแทรกซ้อนนะครับก็คือเป็นหินที่เกิดจากการเกิดจากหินหนืดที่เย็นตัวลงภายในเปลือกโลกอย่างช้าๆนะครับ กรณีที่เย็นตัวลงอย่างช้าๆทำให้ผลึกแร่นั้นมีขนาดใหญ่นะครับ มีเนื้อหยาบนะครับ ตัวอย่างเช่น หินแกรนิต หินไดออไรต์และก็หินแกบโบรนะครับสำหรับหินอัคนีพุนะครับ อัคนีพุบางทีเรียกว่าหินภูเขาไฟนะครับ เป็นหินหนืดที่เกิดจากลาวาบนพื้นโลกนะครับ เย็นตัวลงอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ผลึกมีขนาดเล็กและก็มีเนื้อละเอียดนะครับ ตัวอย่างเช่นหินบะซอลต์หินพัมมิตและก็หินออบซิเดียนนะครับสำหรับบะซอลต์เนี่ยนะครับเราก็พบเจอทั่วไปนะครับสำหรับพัมมิตนะครับสามารถลอยน้ำได้นะครับ หินอะไรเอ่ยเกิดจากการสะสมของตะกอนเมื่อเกิดจากการสะสมของตะกอนก็ต้องเรียกว่าหินตะกอนนะครับ แม้ว่าหินจะเป็นของแข็งนะครับ แต่มันก็ไม่ได้สามารถดำรงอยู่ได้นะครับอย่างถาวรนะครับ เมื่อหินถูกแสงแดดถูกลมฟ้าอากาศ และน้ำหรือถูกแรงกระแทก หินเหล่านั้นก็จะแตกเป็นก้อนเล็กๆนะครับ เกิดการผุกร่อนเสื่อมลงตามสภาพนะครับ เศษหินนะครับที่ผุพังทั้งอนุภาคใหญ่และอนุภาคเล็กนะครับ ถูกพัดพาไปสะสมอัดตัวกันเป็นชั้นๆชั้นๆนะครับ เกิดความกดดันนะครับ เกิดแรงปฏิกิริยาเคมีนะครับ จนกลายไปเป็นหินอีกครั้งหนึ่ง เราเรียกกันว่าหินตะกอนหรือเรียกว่าหินชั้นนะครับสำหรับปัจจัยที่ทำให้เกิดหินตะกอนนะครับ หรือหินชั้นก็คือการผุพังนะครับ ไปตามกาลเวลาผุพังจากลมฟ้าอากาศ การกร่อนนะครับ กร่อนจากลมฟ้าอากาศ กร่อนจากกระแสน้ำหรือแม้กระทั่งธารน้ำแข็ง และก็การพัดพาครับ การเคลื่อนที่ของมวลหิน ดิน ทราย โดยกระแสน้ำกระแสลม และการทับถม เมื่อพัดพาแล้วมาเกิดการทับถมนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางอุณหภูมิ ความดัน ปฏิกิริยาเคมี และเกิดการตกผลึก กลับมาเป็นหิน อีกครั้งหนึ่ง เราเรียกกันว่าหินตะกอน นะครับ ประเภทของหินตะกอนนะครับ โดยใช้อนุภาคได้แก่หินกรวดมน หินทรายนะครับ ซึ่งคนโบราณนะครับ เอาไปทำเป็น แกะสลักนะครับ หรือแม้กระทั่งทำเป็นหินลับมีด หินดินดานนะครับ ก็คือดินเหนียวทับถมกันเป็นชั้นบางๆนะครับ ซากฟอสซิลนะครับ จะอยู่ในชั้นหินดินดานนี้นะครับ หินดินดานใช้ทำเครื่องปั้นดินเผาด้วยนะครับ ต่อมาหินตะกอนเคมีนะครับ ได้แก่หินปูนนะครับ ชื่อก็ชื่ออยู่แล้วนะครับ ว่าคือหินปูนนะครับ เกิดจากการทับถมของตะกอนคาร์บอเนตในท้องทะเลนะครับ เราใช้ทำปูนซีเมนต์หรือใช้ในงานก่อสร้าง นะครับ อีกหินชนิดหนึ่งเรียกว่าหินเซิร์ชนะครับ เกิดขึ้นนะครับ ใต้ท้องทะเลนะครับ เนื่องจากแพลงก์ตอนที่มีเปลือกเป็นซิลิก้าตายลงนะครับ ก็จะถูกการทับถมนะครับ ซึ่งหินเซิร์ชเนี่ยจะปะปนอยู่กับหินปูน หินตะกอนอินทรีย์นะครับ อีกอันนึงก็คือ ถ่านหิน นะครับ ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะครับ นักเรียนจะเคยได้ยินนะครับ โรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ จะใช้พลังงานถ่านหินนี้นะครับ ในการผลิตกระแสไฟ ให้ประชาชนได้ใช้งานนะครับ หินอะไรเอ่ย เกิดจากการแปรสภาพของหินด้วยปัจจัยต่างๆ หินนั้นก็คือหินแปร แปรสภาพเราเรียกว่าหินแปร แปรสภาพไปโดยการกระทำของความร้อน แรงดัน และปฏิกิริยาเคมี หินแปรบางชนิดนะครับ ยังแสดงเค้าเดิม บางชนิดก็ผิดไปจากเดิมนะครับ ต้องอาศัยดูรายละเอียดของเนื้อใน นะครับ หรือสภาพแวดล้อมจึงจะทราบที่มาได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หินแปรชนิดหนึ่งๆจะมีองค์ประกอบด้วยกันกับหินต้นกำเนิด แต่จะมีการตกผลึกของแร่ใหม่ การแปรสภาพของหินทำให้หินแปรที่เกิดขึ้นมีลักษณะต่างๆ เช่น มีผลึกแร่ที่มีการเรียงตัวขนานเป็นแถบๆ แซะออกเป็นแผ่นได้ และก็ยังมีเนื้อผลึกที่มีความแข็งมากนะครับ หินแปรชนิดแรกนะครับ ซึ่งแปรมาจากหินปูนได้แก่หินอ่อน นะครับ ชนิดต่อไปนะครับ แปรมาจากหินแกรนิตนะครับ แปรสภาพกลายเป็นหินไนท์ หินตอใบครับแปรมาจากหินทรายนะครับเปลี่ยนแปลงไปเป็นหินควอตไซต์ หินชนิดต่อไปครับหินดินดานนะครับแปรสภาพไปเป็นหินชนวน และหินชนวนนะครับซึ่งเป็นหินแปรอยู่แล้วนะครับก็สามารถแปรไปเป็นหินชีตได้อีกนะครับสำหรับ องค์ความรู้ในวันนี้นะครับเรื่องหินนะครับ เราสามารถสรุปองค์ความรู้ได้นะครับก็คือหินอัคนี นะครับประกอบไปด้วยหินอัคนีแทรกซ้อนนะครับและหินอัคนีพุหรือที่เรียกว่าหินภูเขาไฟ ต่อไปนะครับคือหินตะกอนนะครับตะกอนสามารถ แบ่งออกเป็นตะกอนอนุภาคตะกอน หินตะกอนนะครับสามารถแบ่งออกเป็นหินตะกอนอนุภาคหินตะกอนเคมีและหินตะกอนอินทรีย์ และหินที่3นะครับรูปแบบก็คือหินแปรนะครับแปรสภาพไปโดยการกระทำของความร้อนแรงดันและปฏิกิริยาเคมี นะครับเกิดจากการแปรสภาพของหิน ทุกประเภททั้งหินอัคนีหินตะกอนและก็หินแปร นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนนะครับสรุปองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหินนะครับให้นักเรียนนะครับเขียนแผนผังความคิดนะครับหรือนักเรียนจะทำเป็นตารางหรือจะ เป็นรูปแบบใดก็ได้นะครับลงใส่สมุดและตกแต่งให้สวยงามเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งครูมาในกลุ่มไลน์นะครับคุณครูจะได้ตรวจคะแนนให้สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย